สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Mindset ติดจรวด เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงไม่อาจจะลืมคุณได้อย่างง่ายดายคำตอบไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรือคำพูดที่คุณพูดออกมา แต่คือพลังจากตัวตน จากข้างในของตัวคุณจริงๆ วันนี้เป็น อี พี พิเศษสำหรับคุณผู้หญิงที่จะพาคุณเข้าใจหลักจิตวิทยา ว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ข้อหนึ่ง คุณได้สร้างความรู้สึกดีๆให้กับเขาเสมอ ความรู้สึกคือสิ่งที่อยู่นอกเหนือคำพูดและของขวัญใดๆทั้งสิ้น เพราะเมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ คำพูดเหล่านั้นก็อาจจะเลือนหายจากเราออกไปโดยไม่รู้ตัว หรืออาจเป็นของขวัญต่างๆก็จะชำรุดทรุดโทรมหรือถูกลืมไปโดยสิ้นเชิง แต่ความรู้สึกต่างๆที่คุณได้สร้างมันเอาไว้ มันก็จะฝังรากลึกอยู่ในใจของใครหลายคนไปอีกนานแสนนาน ลองจินตนาการถึงสถานการณ์สมมุติที่สะท้อนชัดเจนให้เห็นว่า คุณเคยอาจจะลืมไปแล้วว่า เคยบอกอะไรกับใครไว้เมื่อหลายปีก่อน หรือเคยให้ของชิ้นสำคัญไหนออกไปแล้วบ้าง แต่ถ้าถึงวันที่เขาล้มลงและสิ้นหวังอย่างที่สุด และถ้าคุณได้เป็นคนยื่นมือจับเขาไว้ให้มั่น ให้ลุกขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้ง สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะทำให้เขาจะไม่มีวันลืมคุณ นึกถึงตอนที่ได้จับมือเขาขึ้นมาให้ลุกขึ้นได้อีกครั้ง มันยิ่งทำให้หัวใจของเขาอบอุ่นขึ้นมากแค่ไหน ลองนึกภาพของคุณเดินเข้าห้องสัมภาษณ์งานครั้งสำคัญ มีความเครียดเข้ามารุมเร้าอยู่ตลอดเวลา คุณพูดอะไรไม่ออกเลย มือเท้าสั่นไปหมด แต่มีสายตาของใครบางคนในห้องนั้นกำลังยิ้มให้เขาอย่างเข้าใจ และพยักหน้าเบาๆเพื่อบอกกับคุณว่า เขามีความเชื่อมั่นในตัวคุณอยู่ แม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยสักคำ แต่เขากลับมีความรู้สึกที่มั่นใจในตัวคุณผุดขึ้นมาในทันทีอย่างไม่มีเหตุผล และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะมาทำให้คุณสามารถก้าวข้ามความกลัวตรงหน้าออกไปได้ ความทรงจำเหล่านี้ แม้เมื่อเวลาผ่านไปนานเป็นสิบปี มันก็จะยังเห็นได้ชัดเจนที่สุด เพราะคุณไม่ได้จำแค่เพียงคำพูดที่ได้พูดออกมาเท่านั้น แต่คุณได้จำความรู้สึกดีๆที่เขาได้ส่งให้คุณในวันนั้น ยังมีอีกสถานการณ์สมมุติหนึ่งว่า เมื่อคุณกลับถึงบ้านจากการทำงานที่เหนื่อยล้า จนไม่มีแรงเหลือเลย ผ่านวันที่เลวร้ายเข้ามาในชีวิต วันที่เจอแต่คำตำหนิตลอดทั้งวัน เจอแต่ความผิดพลาดอยู่เต็มไปหมด แต่เมื่อคุณได้กลับถึงบ้าน มีใครสักคนยืนรินน้ำอุ่นๆคอยต้อนรับ แล้วมานั่งอยู่ข้างๆโดยไม่ถามสักคำว่า คุณทำอะไรผิดพลาดไปบ้างในวันนี้ แค่เขายกมือมาแตะไหล่คุณเบาๆ แล้วบอกกับคุณว่า ไม่เป็นไรนะ คุณยังมีฉันอยู่ตรงนี้เสมอ ความเงียบแบบนั้นต่างหาก ที่กลายมาเป็นยาบำรุงหัวใจของเราได้เป็นอย่างดี ความรู้สึกที่ปลอดภัยที่ได้รับเมื่อกลับถึงบ้านนั้น มันอาจกลับทำให้วันที่เลวร้ายที่สุดของคุณ ได้กลายมาเป็นเพียงบทเรียนบทหนึ่งของชีวิตคุณเพียงเท่านั้น และคุณก็จะไม่มีวันลืมมัน ว่ายังมีใครคนหนึ่งที่จะมาทำให้คุณรู้สึกยังมีคุณค่าอยู่ แม้ในวันที่คุณรู้สึกไร้คุณค่ามากที่สุดก็ตาม ความรู้สึกที่เชื่อมโยงเหล่านี้คือพลังที่ทรงอิทธิพลกว่าคำพูดใดๆ เพราะคนเราอาจจะไม่ได้จำว่ามีคนพูดประโยคปลอบใจ อะไรเหลือไว้ให้จำบ้าง แต่จะมาจำได้ที่สุดว่าตอนนั้น คุณได้รู้สึกอย่างไรกับเขา การสร้างความรู้สึกที่ดีให้ใครสักคนหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่คงทนอยู่กับคุณไปได้ยาวนานกว่าการมอบสิ่งของเป็นไหนๆ และไม่ใช่เพราะตัวคุณมีค่าในตัวคุณมากที่สุดแล้ว แต่เพราะคุณได้เลือกสร้างคุณค่าทางจิตใจให้เขา ในเวลาที่เขาต้องการมากที่สุดต่างหาก สุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์ที่มั่นคงหรือภาพทรงจำที่สวยงาม ซึ่งมันไม่ได้มาจากคำพูดที่ลื่นหูหรือของขวัญชิ้นใหญ่โตอะไร แต่เกิดจากความรู้สึกที่คุณได้ฝากไว้ในหัวใจเขาเสมอ และสิ่งนี้คือสิ่งที่ไม่มีวันเสื่อมสลายหายไปไหนเลย เพราะเมื่อถึงเวลาในวันที่เขานึกถึงคุณ สิ่งแรกที่จะย้อนกลับมาในความทรงจำที่ดี มันไม่ใช่สิ่งของที่เคยมอบให้กันและกัน แต่คือความรู้สึกดีๆที่คุณได้สร้างเอาไว้อย่างแท้จริงที่สุด ข้อสอง คุณฟังเขาให้มากที่สุด มากกว่าต้องมานั่งพูดให้เขาฟังอยู่ในทุกๆวัน การฟังที่ดีเป็นสิ่งที่มันดูเหมือนเรียบง่ายไม่ต้องคิดมากอะไรเลย แต่แท้ที่จริงแล้ว มันกลับเป็นสิ่งที่ขาดหายไปในสังคมปัจจุบัน ที่ทุกคนพยายามพูดและพยายามแสดงออก มากกว่าจะมาเปิดใจรับฟังเพียงอย่างเดียว หลายครั้งเราคิดว่าการแสดงความคิดเห็นหรือการให้คำแนะนำคือการขอความช่วยเหลือเพียงเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วสิ่งที่ผู้คนต้องการมากที่สุด คือการรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากพอที่จะถูกฟังจริงๆ การฟังจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น แต่มันคือการยืนยันว่ายังมีอีกคนที่มีตัวตนอยู่ในสังคม ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นจากการไม่ชอบฟังคนอื่น มักจะทิ้งร่องรอยที่เจ็บปวดไว้เสมอ ดังเช่นตัวอย่างของหลายๆ องค์กร ที่มีกรณีที่ผู้บริหาร ชอบเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตนเองเพียงผู้เดียว จนไม่ฟังเสียงเตือนจากทีมงานของเขาเลยสักคน ผลลัพธ์ที่ตามมาคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ต้องสูญเสียเงินทุนและชื่อเสียงอย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป เราจะเห็นว่าเหตุการณ์เหล่านั้นแม้ มันจะรุนแรงมากเท่าไหร่ เหตุการณ์เหล่านั้นก็จะมาเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ ที่จะมาเปลี่ยนแปลงวิธีคิดใหม่ๆของเราได้ การล้มเหลวครั้งใหญ่ที่กล่าวมานั้น ก็จะทำให้เราตระหนักได้ว่าความคิดของคนเพียงแค่คนเดียว มันไม่เคยพอและถูกต้องเสมอไป การกลับมารับฟังเสียงจากผู้ที่เกี่ยวข้องให้มากที่สุด การเปิดใจรับข้อมูลที่ดีจากหลากหลายมุมมองของคนรอบข้าง กลับกลายมาเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การตัดสินใจครั้งต่อไปมีความแม่นยำขึ้น และรอบคอบให้มากขึ้นกว่าเดิม ในชีวิตส่วนตัวก็มีให้เห็นด้วยเช่นกัน หลายความสัมพันธ์ต้องแตกหักไม่ใช่เพราะเกิดจากความรักที่หมดลง แต่เพราะการขาดการฟังที่ดีและมีเหตุผลที่สุด เรามักจะชอบเถียงเพื่อให้ตัวเองชนะอยู่เสมอ แต่เราลืมไปว่าบางครั้งสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการไม่ใช่เหตุผลเพียงเท่านั้น แต่คือการได้ระบายความรู้สึกต่างๆออกมา การไม่มีพื้นที่ให้ใครได้พูดอะไรออกมาบ้าง อาจจะทำให้เขารู้สึกไร้คุณค่า และไม่เคยถูกมองเห็นอีกเลย ความผิดพลาดที่ทำให้ใครสักคนได้เดินออกมาได้ในที่สุด อาจจะกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญที่สอนให้เรารู้ว่า หากเรายังอยากรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่างๆไว้ เราก็ควรตั้งใจรับฟังคนอื่นให้มากกว่าคำพูดของตัวเอง นั่นแหละคือคำตอบที่แท้จริงที่สุด การฟังจึงไม่ใช่แค่การมานั่งเงียบเฉยโดยไม่ทำอะไรเลย แต่มันคือการเลือกวางตัวตนของเราเองไว้ข้างหลัง เพื่อเปิดพื้นที่ให้อีกคนได้มาแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ เราจะได้มาฝึกจิตใจให้ยอมรับความจริงให้ได้ว่า โลกนี้ไม่ได้หมุนรอบความคิดของเราเพียงคนเดียวเท่านั้น และได้สอนบทเรียนครั้งสำคัญจากความล้มเหลวนี้ และได้ยืนยันชัดเจนว่า การไม่ฟังอะไรเลยจะนำไปสู่ความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดเสมอ ในขณะที่การรับฟังที่ดีนั้น ก็จะนำไปสู่ความเข้าใจ และการเจริญเติบโตขึ้นมาได้ สุดท้ายแล้วใครก็ตามที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า ฉันมีคุณค่าพอที่จะถูกฟังจริงๆ เขาก็มักจะถูกจดจำได้อยู่ในใจของคนรอบข้างเป็นประจำ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นการยืนยันตัวตนได้อย่างแท้จริง คำพูดอาจจะเลือนหายไปในที่สุด ของขวัญชิ้นสำคัญก็อาจจะเสื่อมสภาพลงได้เช่นกัน แต่ความรู้สึกที่ว่าเราเคยมีพื้นที่ในหัวใจให้ใครสักคน มันจะอยู่ไปอีกนานแสนนาน การฟังที่ดีจึงเป็นเหมือนพลังเงียบที่ทำให้คนเราผูกพันกันได้อย่างแน่นแฟ้น และสามารถก้าวผ่านความผิดพลาดไปด้วยกันได้อย่างมั่นคง ข้อ สาม คุณทำสิ่งเล็กๆที่มีความหมายที่สุด สิ่งเล็กๆที่มีความหมายมักจะเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามออกไปเสมอ แต่สิ่งเล็กๆเหล่านั้นกลับสร้างร่องรอยลึกในจิตใจของผู้คน ได้มากกว่าแค่ของชิ้นใหญ่หรือคำพูดที่ดูสวยหรู ความใส่ใจในรายละเอียดเพียงเล็กน้อยของใครหลายคน เช่นการจำวันสำคัญของเขาได้อยู่เสมอ การสังเกตว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังเหนื่อยอยู่หรือเปล่า และคอยยื่นแก้วน้ำให้ดื่มเพื่อคลายความเหนื่อยล้า หรือแม้แต่การส่งข้อความเพียงสั้นๆว่าถึงบ้านแล้วหรือยัง สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรมากเลย แต่คือการบอกอย่างได้ชัดเจนว่าฉันยังมองเห็นคุณอยู่นะ และคุณก็ยังสำคัญต่อฉันเสมอ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ คือสิ่งที่คนเรามักจะจดจำได้นานที่สุดกว่าสิ่งใดๆ ตัวอย่างจากชีวิตจริงก็มีให้เห็นอีกมากมาย คนธรรมดาที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกลายเป็นความทรงจำที่สำคัญของใครบางคน เพียงเพราะคนธรรมดาคนนั้นได้กระทำเพียงสิ่งเล็กน้อยเท่านั้น เช่นมีนักเรียนคนหนึ่งเล่าว่า ในวันที่เขาสอบตก และรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะระเบิด เพื่อนที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆเดินเข้ามาแต่ก็ไม่มีคำพูดปลอบใจกันทั้งวันทั้งคืน ไม่ได้ให้ของขวัญหรือรางวัลอันล้ำค่าแต่อย่างใด แต่เพียงแค่ยื่นปากกาให้พร้อมกับพูดออกไปว่า เอาไปนะ ไว้ใช้แก้ตัวใหม่รอบหน้า เดี๋ยวเราค่อยกลับมาช่วยกันทบทวนใหม่อีกครั้ง เวลาผ่านไปนานหลายปี เขายังจำเหตุการณ์เหล่านั้นได้หมดไม่เคยลืมอีกเลย และบอกกับตัวเองเสมอว่า มันเพียงแค่จุดเล็กๆ ที่ทำให้เขาไม่ล้มเลิกความพยายามอีกต่อไป เพียงเพราะมันไม่ใช่แค่ปากกาเพียงด้ามเดียวเท่านั้น แต่มันคือความรู้สึกที่ดีว่า ยังมีใครบางคนที่เชื่อว่าเขายังไปต่อได้อีก อีกเหตุการณ์หนึ่งจากสังคมทั่วไปในบ้านเรา คือเรื่องของพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งที่จำได้ว่า มีลูกค้าประจำคนหนึ่งชอบดื่มน้ำอุ่นก่อนทานอาหารเป็นประจำ ทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามาในร้าน พนักงานเสิร์ฟคนนั้นก็จะยกแก้วน้ำอุ่นๆมาให้โดยไม่ต้องสั่งอะไรเลย ลูกค้าคนนั้นเล่าให้ฟังถึงวันที่เหนื่อยล้าจากการทำงาน การได้พบเจอการใส่ใจเพียงเล็กๆแบบนี้ ก็จะทำให้รู้สึกได้ว่าตัวเองยังมีคุณค่าในสายตาของใครสักคนหนึ่ง และนั่นทำให้เขาอยากจะกลับมาใช้บริการร้านนี้ต่อไปเรื่อยๆ มากกว่าการจะต้องมานั่งรอให้อาหารลดราคาอีกวันไหนๆ สิ่งเล็กๆที่ใส่ใจให้กับเขาในวันนั้น ได้กลายมาเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาเกิดความรักและความผูกพันขึ้นมาได้ สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นชัดว่า ความหมายที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าของสิ่งที่ให้เสมอไป แต่มันอยู่ในเจตนาจริง ที่ซ่อนอยู่ข้างในลึกๆในตัวตนของเรา การทำสิ่งเล็กๆที่มีความหมายที่ดีที่สุด คือการมอบความรู้สึกที่ว่า ฉันไม่ได้มองข้ามเธอไปไหนจริงๆนะ และเมื่ออีกฝ่ายรับรู้ถึงความรู้สึกที่ดีได้นั้น ที่มีให้กันอยู่เสมอ เขาก็จะเก็บมันไว้ในใจของเขาเหมือนสมบัติอันล้ำค่า ความประทับใจและความอบอุ่นที่เกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆเหล่านี้ มันมีพลังมากพอที่จะสร้างความทรงจำอันยิ่งใหญ่ได้ และบ่อยครั้งมันคือสิ่งที่ผู้คนจะคิดถึงมันที่สุด ในวันที่ได้ย้อนกลับไปในชีวิตประจำวันของเรา ดังนั้น หากคุณอยากจะอยู่ในใจใครหลายๆคนไปอีกนาน คุณไม่จำเป็นต้องพูดแต่คำสวยหรู หรือมอบของขวัญชิ้นใหญ่โต แต่แค่คุณเลือกทำสิ่งเล็กๆที่มีความหมายด้วยความจริงใจ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนไม่เคยสร้างจากเรื่องใหญ่โตเพียงแค่ครั้งเดียว แต่มาจากการใส่ใจเพียงสิ่งเล็กๆ และกระทำมันอยู่เป็นประจำ และมันจะค่อยๆสร้างความรู้สึกที่ดี ที่จะคอยเชื่อมโยงจนกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือน ข้อ สี่ คุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เอกลักษณ์เฉพาะตัวคือสิ่งที่ทำให้คนหนึ่งแตกต่างจากอีกคนหนึ่งได้ และเป็นเหตุผลที่ทำให้เราถูกจดจำได้อย่างแท้จริงที่สุด ไม่ใช่เพราะเราต้องพยายามเลียนแบบให้เหมือนกับใครในทุกๆ ครั้ง แต่เพราะเรากล้าพอที่จะเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ ลองเปรียบเทียบสถานการณ์สองแบบที่เริ่มต้นเหมือนกัน แต่เลือกเส้นทางเดินที่แตกต่างกัน และจบลงด้วยผลลัพธ์ที่ตรงกันข้าม ในสถานการณ์แรก สมมุติว่ามีคนสองคนเริ่มต้นทำธุรกิจกาแฟที่เหมือนเหมือนกัน ทั้งคู่มีเงินทุนเท่าๆกัน เปิดร้านในสถานที่ใกล้ๆกัน แต่คนแรกเลือกที่จะทำตามในสิ่งที่เขาเห็นว่าคนอื่นทำแล้วขายดีที่สุด เขาก๊อปปี้แทบทุกเมนูจากร้านที่มีชื่อเสียง ทำบรรยากาศร้านให้เลียนแบบเหมือนกันเกือบทั้งหมด ไม่ว่าตัวตนจริงๆของเขาจะเป็นอย่างไร เขาคิดแค่ว่าต้องเหมือนคนอื่นถึงจะขายได้ดีกว่าใครๆ ผลลัพธ์คือร้านของเขาไม่มีอะไรโดดเด่นกว่าคนอื่นเลย ลูกค้ามีความรู้สึกว่าที่นี่เป็นเพียงแค่ตัวเลือกหนึ่งเท่านั้น และไม่ใช่จุดหมายที่จะมีใครอยากกลับมาอีกเลยสักครั้ง ส่วนอีกคนเลือกที่จะแตกต่างมันออกไป เขาถามกับตัวเองว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาคืออะไร เขาเป็นคนชอบทำขนมพื้นบ้านของไทย เลยได้ลองออกแบบเมนูกาแฟที่สามารถจับคู่กับขนมไทยโบราณได้ จัดร้านในบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่น เหมือนบ้านหลังเก่าของคุณยาย ลูกค้าที่แวะเข้ามาไม่ได้เพียงแค่มาดื่มกาแฟและกินขนมเท่านั้น แต่กลับได้รำลึกถึงความทรงจำเก่าๆในสมัยวัยเด็ก ร้านแห่งนี้จึงกลายมาเป็นที่พูดถึงกันปากต่อปาก ไม่ใช่เพราะกาแฟมีรสชาติดีที่สุดในโลก แต่เพราะเขามีเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน และไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ผลลัพธ์สุดท้ายก็เห็นชัดเจนมากที่สุด คนแรกที่เลือกเลียนแบบคนอื่นจะค่อยๆจางหายออกไปจากตลาดการแข่งขัน ไม่มีใครจำได้ว่าเขาเคยเปิดร้านอยู่ตรงนั้น ในขณะที่คนที่กล้าพอที่จะเป็นตัวเองให้มากที่สุด กลับถูกจดจำกว่าคนแรก แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ลูกค้ายังคงคิดถึงและกลับมาเพราะเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เขาได้สร้างขึ้น การเปรียบเทียบเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า การพยายามเหมือนคนอื่นอาจจะดูปลอดภัยไปหมดซะทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วกลับทำให้เรากลายเป็นเพียงเงามืดที่ไร้ตัวตน ไม่มีใครจดจำได้ หรือผูกพันอะไรกับตัวเรา ส่วนการกล้าพอที่จะเป็นตัวเอง แม้จะเสี่ยงที่จะไม่ถูกใจคนทุกๆคน แต่มันกลับสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เพราะผู้คนจะคิดถึงคุณในแบบที่เป็นคุณที่สุด ไม่ใช่ต้องไปเหมือนกับใครไปซะทุกอย่าง ในที่สุดแล้ว เอกลักษณ์เฉพาะตัว คือสิ่งที่ทำให้คุณมีพื้นที่พิเศษในจิตใจของผู้อื่น และไม่มีใครสามารถมาแทนที่นั้นได้ การเลือกเป็นตัวเองอาจจะดูเหมือนเส้นทางที่ยากที่จะทำมันให้ได้ แต่ผลลัพธ์มันคือความจริงแน่แท้ และความยั่งยืนที่สุด ที่คนเลียนแบบมักจะไม่มีวันได้สัมผัสสิ่งนั้นเลย ข้อห้าคุณคือคนที่เขารู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวเอง ความรู้สึกปลอดภัยเป็นสิ่งที่ผูกมัดใจคนได้ลึกซึ้งที่สุด เพราะมันคือพื้นฐานที่ทำให้ใครสักคนกล้าพอที่จะเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องมากังวลว่าจะถูกตัดสินใจหรือถูกปฏิเสธ เมื่อได้อยู่ใกล้กับคนที่ทำให้เราได้รู้สึกเช่นนี้ เราก็ไม่ต้องมาสร้างภาพอะไร ไม่ต้องมาเลือกใช้แต่คำพูดแค่สวยหรูเท่านั้น ไม่ต้องแสร้งแกล้งเป็นคนอื่น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือความเป็นธรรมชาติที่แท้จริง และตรงนั้นเองคือจุดที่สายสัมพันธ์เริ่มหยั่งรากลึกยิ่งขึ้น เพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น ให้ลองเปรียบกับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะเป็นบ้านที่ใหญ่โตหรูหรา แต่ถ้าเราได้อยู่แล้ว กลับต้องรู้สึกเกรงอยู่ตลอดเวลา ต้องวางตัวให้อยู่แต่ในกรอบที่วางเอาไว้ ต้องระวังแม้แต่คำพูดที่พูดออกมา เราก็จะไม่รู้สึกปลอดภัยในบ้านหลังนี้เลย แต่กลับบ้านอีกหลังหนึ่งอาจจะเรียบง่าย แต่มันเต็มไปด้วยบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่น ที่ทำให้เราสามารถเป็นตัวตนของตัวเองได้มากที่สุดแล้ว วางความเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างออกไปจนหมดสิ้น และสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ เราก็จะเฝ้าโหยหาแต่บ้านหลังนี้ตลอดเวลา แม้มันไม่ได้หรูหราสวยงาม เพราะมันได้มอบความรู้สึกที่ตรงกับใจของเราแล้ว และมาทำให้เรารู้ว่าที่นี่คือที่ของเราจริงๆ ความสัมพันธ์ก็เช่นกัน สิ่งที่ผูกใจผู้คนไม่ใช่การมีสิ่งของที่ล้ำค่าอะไร แต่คือการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าพื้นที่นี้ปลอดภัยที่สุด อีกตัวอย่างที่ง่ายมาก คือการเปรียบกับเพื่อนสมัยเรียนมหาลัย บางคนเรียนเก่งมาก บางคนพูดเก่งมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป หลายๆ คนกลับจำไม่ได้เลยว่า ใครคือคนที่สอบได้คะแนนที่สูงสุดในห้อง แต่สิ่งที่จำได้จริงๆ กลับเป็นเพื่อนที่นั่งเรียนอยู่ข้างๆเรา คอยฟังเราบ่นได้แทบทุกเรื่อง คอยหัวเราะไปด้วยกันกับเรา หรือคอยปลอบเราในวันที่เราทำผิดพลาดไป แต่คนเหล่านี้กลับสร้างความรู้สึกที่ปลอดภัย ที่ทำให้เรากล้ายอมแพ้ และกล้าที่จะกลับมาเป็นตัวเอง และนั่นคือเหตุผลที่แม้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม เราก็ยังคงคิดถึงเขาเสมอ ความรู้สึกปลอดภัยนี้ ยังคล้ายกับการนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ในวันที่แดดแรงที่สุด แม้ภายนอกต้นไม้อาจจะยังร้อนจนไม่อยากเดินไปไหนเลย แต่ภายในพื้นที่เล็กๆใต้ร่มเงาไม้นั้น เราจะรู้สึกได้ถึงความเย็นและความผ่อนคลายสบายใจ คนที่สร้างบรรยากาศให้เราได้รู้สึกปลอดภัย ก็เป็นเหมือนร่มเงาไม้ในชีวิตที่ทำให้เราอยากอยู่ใกล้กับเขาเสมอ ถึงแม้มันจะไม่ได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือพูดอะไรสวยหรูออกมาเลย แต่แค่การทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าไม่ต้องหวาดกลัว ไม่ต้องมานั่งปิดบังอะไร มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาคิดถึงและผูกพันอย่างแท้จริง ท้ายที่สุด คนเรามักจะจดจำได้ว่า เมื่ออยู่กับใครแล้วเราเป็นตัวเองได้เต็มที่มากที่สุดแน่นอน ไม่ใช่ว่าเมื่ออยู่กับใครแล้วเรากลับได้ยินแต่คำพูดไพเราะเสนาะหูเท่านั้น หรือได้รับแต่ของขวัญชิ้นใหญ่โตอลังการ แต่ความรู้สึกที่ปลอดภัยต่างหากที่ทำให้เราอยากกลับไปหาอีกในทุกๆวัน เพราะมันคือการยืนยันได้ว่าเราเป็นเราก็เพียงพอแล้ว และใครก็ตามที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเช่นนี้ได้จริงๆ คนนั้นก็จะถูกจดจำในหัวใจของใครบางคนไปตลอดชีวิต นี้แค่บางส่วนจากข้อคิดดีๆของหัวข้อที่ว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา สุดท้าย ถ้าคลิปนี้ช่วยเติมพลังใจ ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คุณคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนคิดถึงคุณตลอดเวลา คอมเมนต์มาแชร์มุมมองประสบการณ์ หรือแม้แต่ติชมได้เลยค่ะ และถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนผู้หญิงที่คุณรักด้วยนะคะ จงทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็พอ แล้วเราจะเล่นไม่เลิก ไปให้สุด ไปพร้อมกัน สวัสดีค่ะ